สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ที่ map Brookhaven ครับ น้องบิงน้องไบร์ทอ่ะกำลังแต่งตัวอยู่ แล้วเจอตัวป่วน มันมีคนน่ะที่มาแกล้งเราอ่ะ เนี่ยมาหน้าบ้านเราอุ้ย เขาปล่อยควันอะไรเข้ามาในบ้านอ่ะ แล้วเหมือนมีเสียงรถหวีวอเข้ามาที่บ้านเราด้วย ได้ยินเสียงรถหวีวอไหม
บิงเดี๋ยวไป เอาอันนั้นก่อนดิ
เราต้องล็อกบ้านให้ดีนะ มันจะมีคนมา
ใบต้องปิดตู้เซฟ
ตู้เซฟเราก็ต้องปิดให้ดี บ้านเรามีตู้เซฟไหม
นี่
โอเค แล้วตอนนี้เรากำลังดำน้ำกันอยู่เหรอ
หนูหาตู้เซฟอยู่
ตู้เซฟเราอยู่ในน้ำเหรอไบร์ท
ใช่
โอ้โห โอ้โห หาเจอไหมครับ ตู้เซฟเราอยู่ลึกมาก เราต้องเสียงเบาๆนะ ไม่งั้นคนที่มาแกล้งเราอ่ะ เขาจะรู้ว่าตู้เซฟอยู่ไหน แต่ตอนนี้ไม่มีใครเข้าบ้านเราได้ จะมีใครเข้ามาได้ไหมไบร์ทปิดยัง
ปิดแล้ว
ปิดตู้เซฟแล้ว
ไม่ใช่หนูจะเอาตังค์ออกมา
อ๋อ น้องไบร์ทเอาตังค์ออกจากตู้เซฟใช่ไหม
เฮ้ย
ฮะ บะ มีคนมาจริงๆด้วย
นั่นไงเสียงวิวอ
ตอนนี้นะครับน้อง
บิงออกมา
บิงบิงตอนล็อกไว้ มีรถมา นี่เนี่ย เป็นรถหน่วยสวาทมาจอดหน้าบ้านเรา ทุกคนทุกคนมาแล้วมาสองคันเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาอีกคนนึงแล้วอุ้ย เขาจะเข้าบ้านเรายังไงอะตอนนี้เราเก็บตังค์ไว้แล้วใช่ไหมไบร์ทเราเอาตังค์ไปแอบหมดแล้วครับ
ใช่ โดโซบีปลาปลา
มีคนมาแกล้งเรา
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย
มาตา
ได้ยินเสียงปะ
พวกเธอแสดงว่าพวกเธอขโมยตังค์มาจากธนาคารแล้วแอบไว้ในตู้เซฟอะดิ
ตาจูมา โมเอ เต
ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
ยูไลโนไลบุทูฮาอินโนเด
ไม่ได้ขโมยตังค์ผมไปทำงานมา
ไม่เชื่อเพราะงั้นเธอจะแอบตังค์กับหน่วยสวัสดิ์ทำไมอะ
เอ้า หน่วยสวัสดิ์เป็นของปลอมหรือเปล่า ขอดูบัตรหน่อย
ของจริงน่ะ
ไหนขอดูบัตรหน่อยครับ
เห็นไหมน่ะบนหัวเนี่ย
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
อาชีพ
บูบู
แน่จริงก็เข้ามาได้สิ ถ้าหน่วยสวัสดิ์ก็ต้องเข้าบ้านเราได้
เขาเข้าไม่ได้สักทีเลยอ่ะ
เออเขาหน่วยสวัสดิ์แก๊งนี้ไม่เก่งเลย เข้าบ้านเราไม่ได้
กากมาก
กำลังอยู่กำลังเตรียมกำลังอยู่
ใช่ ไปเราแอบไป เราไปแอบที่ไหนกันดี
ไม่รู้
ไม่มีที่แอบเลยเหรอ
หนูรู้แล้ว
ไปที่ไหนดีครับบิง ตอนนี้นะครับน้องบิงขึ้นไปแอบที่ชั้น2แต่จะแอบรอดไหมเนี่ย หรือว่าเรา
รอสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนีออกจากบ้านหลังนี้โดยไม่ให้ใครรู้ดีไหม
หยุด
หนูจะแอบตอนนี้เลยเหรอ
แอบตอนนี้เลย
โอ้โห
คว้า smoke smoke
ไหนบิงลองซูมดูหน่อยสิ
เนี่ย
ซูมดูหน่อย
ปา smoke ปา smoke
โอเคดูนี่นี่บิงแอบอยู่ตรงนี้
ปา smoke ปา smoke
อุ้ยเขาเอาบันไดมาลองอ่ะ
มาแล้ว
เขาเอาบันไดมาปีนเข้าบ้านเรา
พ่อ แอบอยู่
อุ้ยแต่ก็ยังเข้าไม่ได้นะใช่
มันมาไม่ได้มันมาไม่ได้
เขาเอาระเบิดควันเข้ามาในบ้านเราครับ อุ้ย มีระเบิดเพลิงด้วย
เฮ้ยเขาจะรู้อ่ะ
ไฟไหม้เป้า ไบดับไฟเร็ว
หยุด
อันเห็นอ่ะ
เอ้า เข้ามาแล้วเหรอ บิงแอบไว้ ถ้าเข้ามาแล้วหาบิงให้เจอสิ ไม่มีใครหาบิงเจอหรอก
นี่ไง
ไหน
เฮ้ยโดนแบน
โอ้ย น้องไบร์ทเก่งมาก น้องไบร์ทจัดการเหรอ
เชื่อ
เฮ้ยทุกคน เราจัดการผู้บุกรุกได้แล้ว
เออ
ตอนนี้โจรอ่ะ ที่เป็นตัวร้ายอ่ะ ที่แกล้งเราอ่ะ ไปแล้วหมดแล้ว เราไปเอารถเลย ขึ้นรถหน่วยสวัสดิ์แล้วหนีเลย
โจรอะไรล่ะฉันเป็นตำรวจพวกเธอ
โจรเขาเป็นโจร
บิงขับเป็น
เพราะ
ตำรวจ
โจรมาบิงขับรถ
ว่าเราอ่ะเราไม่ได้ขโมยเงินมาเนอะไบร์ทเนอะเราขึ้นรถเลย
บิงมานี่ มาขึ้นรถไบค์ เออรถแม่ง
โอเคไม่มีใครตามจับเราได้รถเราแรง ไปแล้วครับไปแล้วครับ
เจน ได้ เดน
เอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อจะได้รู้ว่าสองคนนั้นเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าเราไปที่โรงพักเลยไปถามตำรวจเลย ไปเข้าไปในโรงพักเลย
ถามมันหลวก
ใช่
ว่าจริงเหรอ
ใช่ว่าตัวจริงตัวปลอม
เค
เราเข้าไปแล้วเราก็แอบอยู่ในห้องขัง
มา
สวัสดีครับ เรียกผมว่าไอ้จ๊าบ
เค
มาแล้ว
I'm a มาก เดี๋ยวแต่งตัวด้วย
ถ้าเป็นเอาอย่างนี้ถ้าเป็นตำรวจจริงอ่ะเขาต้องเข้ามาห้องนี้ได้ ดูสิจะมีใครเข้ามาได้ไหมเอ้า แสดงว่าเขาเป็นตำรวจจริง
ไม่ใช่อันนั้นน่ะมันเปิดได้ทุกคนอยู่แล้ว
เหรอ
ใช่
งั้นเราจะพิสูจน์ยังไงอ่ะว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
นี่ครับผมมีโล่ ตำรวจ
ถ้าเป็นตำรวจจริงอ่ะก็จะต้องมีอาวุธปืน
พ่อ มันมีอยู่แล้วม
อ้าวมีอาวุธปืนอีก
ันเสกออกมาได้พ่อแบงค์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะทำร้ายเจ้าหน้าที่จะทำร้ายเจ้าหน้าที่ใครถือขวานทำร้ายเจ้าหน้าที่
ถูบ้าน
เขาถูบ้านนะเขาไม่ได้ถือขวาน
อย่า อ่า
ตาย
แล้วแสดงว่า
ไบ ตายเหรอ โดนใครยิง
ปั่น
โดนตำรวจยิงทุกคนตำรวจเป็นของปลอมจริงๆด้วย
เฮ้ยแต่ผมไม่ใช่ของปลอมนะผมคือของจริง
เขาต้องเป็นของปลอมทั้งคู่แน่เลย
หรือว่าอาจจะมีสายลับในตำรวจของผม
เขาจะไปไหนอ่ะ ฉันไวกว่าเขาพ่อแบงค์หนูเป็นซอมบี้
ฮะ น้องไบร์ทเป็นซอมบี้โดนปืนยิงไม่ตายเอาละครับซอมบี้ถ้าซอมบี้ไปโดนตัวใครคนนั้นก็ต้องเป็นนะ ไบร์ทไปจับตัวตำรวจมาสักคนหนึ่งให้กลายเป็นซอมบี้เหมือนเรา
เฮ้ย
โหตัวดำมาก
แต่ว่าฉันเป็นตำรวจนะ
อุ้ยซอมบี้มาเร็วหนีพวกเราหนี
ไหนซอมบี้
ตอนนี้ซอมบี้ตามเข้าไปในโรงพยาบาล โหซอมบี้เดินแบบไม่ขยับขาเลย
โอเคผมพันแผลแล้ว เฮ้ยเร็วหนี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  แล้วเราต้องจัดการซอมบี้ เฮ้ยเรา
โอ้ โหแก๊งนั้นเขาขึ้นรถไปกันหมดเลย เอาละครับ ตอนนี้
เฮ้ย เราต้องเข้าไปโรงพยาบาลเพื่อเอาเราต้องไปเอาวัคซีน
มีวัคซีนด้วยเหรอ
ใช่ เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง ไม่งั้นพี่ไบร์ทตายแน่เฮ้ยซอมบี้ขับรถได้
ใครจะโดนใครจะโดนไบร์ทจัดการไบร์ทตามติดอีกนิดเดียว ถ้าโดนแล้วต้องเป็นเลยนะ ไบร์ทเร็วเร็วขึ้นขึ้น
สวย
ไป
มาดูหน่อย เราอยู่ตรงรถพี่ไบร์ทอ่ะ
อุ้ยอีกนิดเดียวไบร์ทใกล้แล้ว ใกล้แล้วอีกนิดเดียวไบร์
เฮ้ย
ทโดนแน่ไบร์ทอีกนิดเดียว ไบร์ทตามกลับไปไบร์ทอย่าเพิ่งกดอะไรจะได้ตามทันนั่นไงล่ะ เอาละครับทุกคนตอนนี้เหมือนเจอแล้วนะ โหซอมบี้ลงน้ำได้ด้วยแล้วซอมบี้ก็เจอปลาฉลาม
ซอมบี้มานี่หน่อย
ฮะบิงอยู่แถวนี้เหรอ
ไหน
เอาละครับซอมบี้เจอบิงแล้ว
พี่ไบร์ทต้องหารอบๆนี้
บิงแอบให้ดีบิงโดนแล้วเอือกอุ้ยทุกคนโดนกัดไปแล้วครับหนึ่ง
พ่อแต่ว่าหนูเป็นเพื่อนพี่ไบร์ทนะ
โดนแล้วครับข้าวปั้นก็อยู่แถวนี้เหรอครับ ข้าวปั้นจะโดนไหมคอยดูนะครับ อึบอึบอึบตอนนี้ซอมบี้กำลังกัดแล้วนั่นไงโดนแล้วนะครับหนึ่งคนแล้วตอนนี้เหลืออีกคนหนึ่งงั้นเราสามคนไปลุมจับพี่เบสกัน เอานะ
ใช
ข้าว่ปั้นน้องไบร์ทน้องบิงสามคนเนี้ยเราต้องจับพี่เบสให้ได้ไปครับไปทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปจับตัวพี่เบสกันครับไป พี่เบสเขาจะไม่บอกนะว่าอยู่ไหน ตอนนี้น้องไบร์ทมาข้างในเมืองแล้วครับตามหาพี่เบสมีธนูมาอันนึงด้วย
ถ้าไม่บอกว่าอยู่ที่ไหนหนูก็ตามหาไม่ได้
เหรองั้นพี่เบสต้องบอกว่าอยู่ที่ไหนครับ
หนูด้วย
เออ เออ ขึ้นต้นด้วยตัว H
ขึ้นต้นด้วยตัว H
หนูก็ไม่รู้นะสิ
H
ใช่พี่เบสบอกไปเลยเพราะพี่เบสก็หนีได้อยู่
Hospital
โหพี่เบสอยู่ hospital โรงพยาบาล
ไม่มีเลเซอร์อยู่
นั่นไงพี่เบสอยู่โรงพยาบาลพี่เบสก่อสร้าง
ไว้มีเลเซอร์อยู่เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าแล้วตาย
อุ้ย
หนูเป็นซอมบี้
ใช่พี่เบสเขาสร้างเลเซอร์ไว้ทุกคนเรามารวมตัวกันที่นี่ก่อนไบร์ทรอก่อนเราจะแข่งกันว่าข้าวปั้นไบร์ทบิงใครจะไปโดนตัวพี่เบสก่อนมายืนกันเลยครับ
หนูโดนแล้วหนูโดนแล้วนี่หนูโดนแล้ว
เอ้า โดนตัวแล้วเหรอ โอ้โห
มี energy มี energy
ไม่ได้
เอ้าพี่เบสเขามีขวดพิเศษ
ไม่ได้
กินกินกินให้ใบกินใบหาย ใบกิน
ใบ
สรุปแล้วไบร์ทโดนตัวพี่เบสแล้วเหรอโอ้โห
ใช่
เอาใบกินเข้าไปเร็ว
ไวมาก
ใบกิน
ถ้ากินแล้วจะเป็นไงครับ
พี่ให้แล้ว กินแล้วจะหาย
No
โหไบร์ทเขาไม่อยากกิน
no no
โอเคครับทุกคนนี่คือคลิปแบบว่า
มีเยอะนะเนี่ยพวก
roleplay เนาะคลิป roleplay เล่นตาม feel เลย งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะบ๊ายบาย
ฝากเพื่อนกดติดตามกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะบ๊ายบา ย